สวดมนต์ความเพียรมหาจักรพรรดิครั้งที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบเก้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านายบรรทัดแสงเพชรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ <coughs> บทที่หนึ่งถึงบทที่สิบสามบทที่หนึ่ง Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตะเตจันตลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเมตรุวนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวา ชละทละวิสเมยขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวะจะนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสวนกะโลอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตาบทที่สอง อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ <coughs> บทที่สี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ บทที่แปด <coughs> สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ บทที่เก้าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ <coughs> บทที่สิบ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภูมนิวายานิวะอันตลิเคสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อะโถปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตะสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตัง กะโรธมนุสิยาปชายะทิวาจะระโตจะหรันติเยภลิงตะสมาหิเนระคทะ อัปปมัตตา <coughs> ยังกินจิวิตตังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขะยังวิราคังอะมะตังปณีตังยะทัชคาสักกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตะ ริกัญญมหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสัฏฐา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สาวะกา เอเตสุ ทินนานิ มะหัปผลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ เย สุปปะยุตตา มะนะสา ทันเหนะ นิกามิโน โคตะมะสา สะนัมหิ เต ปะฏิปะตา อะมะตัง วิไขหะ ลัทธาพุทะ ลัทธามุทา นิพพุติง ภุญชะมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ยะถินทะขีโล ปะทะวิง สิโต สิยา จะตุภิวาเตภิ อะสัมปะกัมปิโย ตะถูปะมัง สัปปุริสัง วะทามิ โย อะริยสัจจานิ เอ อะเวจจะปัสสติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวะยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสิตานิ กิญจาปิเตโหนติ ภุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ สหาวสทัสสนะสัมปทายะตะยัสสุธัมมาชะหิตาภวันติสักกายาสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉิตัญจะสีลัพพตังวาปิยะทัตติกิญจิจะตูหะปาเยหิจะวิปมุตโต ชะ จาติผฐานานิอภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเคระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กิญจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทะเจตสาวา อะภัพโพโสตัสสะปะติชะทายะ อภัปปตาทิฏฐปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเคระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วะนะปะคุมเพยะถาภูสิตักเค คิมหานะมาเสปะทะมะสมิงคิมเหตะถูปะมังธัมมะวะลังอะเทสยิ นิพพานะคามิงปะระมังหิตายะอิทัมปิพุทเทระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วะโรวะรัญญูวะระโทวะราหะโลอนุตตโรธัมมะวะรังอะเทสยิ อิทัมปิพุทเทระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเต ขีณพีชา อวิรุฬหิฉันทา นิพพันติธีรา ยะถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเคระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิโภมานิวายานิวะอันตะลิเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง สังฆังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ด สัพพะโลคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพะเวรมติกันโต นิพุตโตจะตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายิปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง บทที่สิบสอง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาคะยายังวิหรติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะตัตละโขภะคะวาภิกขุอมันเตสิ สัพพังภิกขเวอทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุง ภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสอทิโตยัมปิทัง จักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัสสติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินา อทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวะทามิ โสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัสสติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเคนะอทิตังอทิตังราคะขีนาโทสกินาโมหขินาอทิตัง ชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวะทามิ คานังอทิตังคันธาอทิตาคานะวิญญาณังอทิตังคานะสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปัสสติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโทหะกินาอาทิตังชาติยา ชะรามะระเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิโหมะนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวะทามิ ชิวหาอาทิตารสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอาทิตังชาติยา ชะรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวะทามิ กายโยอาทิโตโผฏฐัพพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอาทิตังชาติยา ชะรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวะทามิ มโนอาทิโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสักขินาโมหขินาอาทิตังชาติยา ชะรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวะทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปิ นิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัสสติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวา ตัสสมิงปินิพินทติ โสตสมิงปินิพินทติสัทเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสปสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมปัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติคานะสมิงปินิพินทติ คันเทสุปินิพินทติคานะวิญญาเนปินิพินทติคานะสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยา อุปัสสติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตสมิงปินิพินทติ ชิวหายปินิพพินทติระเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัสสติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตาสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติโผฏฐัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปิ นิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัสสติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตาสมิงปินิพพินทติ มนัสสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัสสติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตาสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติ ขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกะระนิยังนาปรังอิตัตตยติปะชนะติติอิตมะโวจะภะคะวาอัตตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสะมินจะปะนะเวยากะระนัสสะมิงพัญญมะเนมะเน ตัสสะภิกขุสหัสสะสะอนุปทายะอาสเวหิ จิตตานิวิมุตติงสูติ บทที่สิบสาม เอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาภะราณสิยังวิหรติอิสิปตะเน มิคทาเยตะละโขภะคะวาปัจจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอะภวิสสะนะยิทังรูปังอภาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติยะสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตาสมารูปา ตาสมารูปังอภาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติรูป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังเวทนาอภาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยะสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตา ตัสสมาเวทนาอภาตายะสังวัตตินะจะลัพพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสนะยิทังสัญญาอภาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติยะสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตาสมาสัญญาอภาทายะสังวัตติ นะจะลัพพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุง อภิ อภวิสังสุ นะยิทังสังขาราอภาทายะสังวัตเตยุงลัพเพทะนะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอะเหสุนติยัสสมาจะโขภิกขเวสังขาราอนัตตา ตัสสมาสังขาราอภาทายะสังวัตตันตินะจะลัพพติสังขาเรสุเอวังเม สังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอะเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังวิญญาณัง อภาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยะสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตถมาวิญญาณังอภาทายะสังวัตเต นะจะลัพพติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุอิน เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตังกิงมัญญถะภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปาริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตัง มะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปาริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติพังทุกขังพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสะมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญตะภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสะมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังภันเต ตัสมาติหะภิกขเวยังกิญจิรูปังอติตานาคตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาภหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวา ยันทูเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะ เนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยากาจิเวทนาอติตานาคตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาภหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวา ยาทูเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยากาจิสัญญาอติตานาคตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาภหิตาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวา ยาทูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาภหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเย ทูเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตัง สัมมปัญญายะทัตถพัง ยังกิญจิวิญญาณังอติตานาคตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาภหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปะนิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตะมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตัง ยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอาริยสาวโกรูปสามิงปินิพินทติ เวทนายะปินิพินทติสัญญายะปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติวิญญาณสามิงปินิพินทติ นิพพินทังวิรัชชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกะระณียังนาปรัง อิทัตตยาติปะชานาติติอิทมะโวจะภะคะวาอัต มะนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากาลนัสสมิงพัญญมเน ปัจจวัคคียานังภิกขุนังอนุปทายะ อาสเวหิจิตานิวิมุจจิงสูติ